สวัสดีครับ ผมอาจารย์ kittisak deeya ในคลิปวิดีโอนี้จะได้พูดถึงการสอนโดยใช้สื่อการสอนรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือการสอนแบบออนไลน์ ซึ่งหัวข้อในการนำเสนอในวันนี้คือ 1. นะครับสื่อการสอน 2. การสอนในห้องเรียน 3. การสอนออนไลน์ และ 4. การเยี่ยมชมช่อง YouTube 1. สื่อการสอนนะครับสำหรับสื่อการสอนนั้นขอยกแบบจำลองรูปแบบการสื่อสารของ SMCR ของเบโรซึ่งเป็น แบบจำลองนะครับรูปแบบการสื่อสาร ซึ่งการเรียนการสอนก็เป็นส่วนหนึ่งของการสื่อสาร ในแบบจำลองนี้ได้พูดถึง S M C และ R S ก็คือ sender หรือผู้ส่งสาร ซึ่งในที่นี้ก็หมายถึงตัวผู้สอนนั่นเอง ตัวผู้รับสารก็คือผู้เรียนนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งผู้สอนและผู้เรียนก็มีส่วนสำคัญทำให้การเรียนการสอนประสบผลสำเร็จได้ อีกสิ่งที่สำคัญก็คือ M และ C M ก็คือข้อมูลข่าวสารเนื้อหาสาระนะครับ รวมทั้ง วิธีการนำเสนอนะครับ C คือช่องทางว่าเรามีช่องทางในการนำเสนอข้อมูลยังไง ประเด็นที่เราจะนำเสนอในคลิปวิดีโอนี้จะเป็น MC ก็คือเป็นเนื้อหาสาระรวมทั้งช่องทางในการสื่อสารเป็นสำคัญ ซึ่งรูปแบบการสื่อสารในอดีตนะครับ ก็คือการเขียนกระดานไว้บอร์ด การใช้แผ่นใสนะครับ การใช้ตำราประกอบการเรียนสอนนะครับ รวมทั้งการใช้ PowerPoint นะครับที่มีการจัดเตรียมไว้แล้วนะครับ โดยตัวผู้สอนเองก็ได้ทำ PowerPoint ทั้งวิชาหลักการวงจรอิเล็กทรอนิกส์สนามแม่เหล็กและการออกแบบระบบไฟฟ้า ใช้ประกอบการเรียนการสอนนะครับ การทำเป็นวิดีโอเทปข้อดีของวิดีโอเทปคือดูซ้ำได้แต่มีความข้อจำกัดนะครับเกิดความยุ่งยากในการเผยแพร่นะครับ จากวิดีโอเทปก็สามารถทำเป็น VCD นะครับก็มีขนาดเล็กลงเผยแพร่ได้สะดวกขึ้นแต่ก็ยังไม่แพร่หลายนะครับ ปัจจุบันนะครับเราสามารถทำ รูปแบบการเรียนการสอนในรูปของ MP4 หรือเป็นไฟล์วิดีโอนะครับก็เผยแพร่ได้ง่ายแต่ก็จะไม่สะดวกนะ สุดท้ายมาที่เป็น ไฟล์วิดีโอผ่านช่อง YouTube ซึ่งเป็นช่องทางที่ฟรีนะครับ ซึ่งการนำเสนอเนื้อหาการเรียนการสอนผ่านช่องทาง หรือ channel ที่เป็น YouTube นั้นมีข้อดีคือเข้าถึงได้ง่ายนะครับและก็ดูซ้ำได้นะครับใช้โทรศัพท์มือถือใช้ PC หรือใช้โน้ตบุ๊กหรือดูผ่านทีวีก็ได้ราคาถูกเข้าถึงได้ง่ายนะครับนั่นคือข้อดี แต่มีข้อเสียคือมีปัญหาเรื่องของลิขสิทธิ์ของโปรแกรมที่ใช้ในการผลิตและการนำเสนอ เนื้อหาในช่อง YouTube ตั้งแต่กระบวนการการทำวิดีโอนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วย และอีกเรื่องหนึ่งคือความพร้อมด้านเทคโนโลยีของผู้เรียนนะครับถ้าผู้เรียนไม่มีความพร้อมด้านเทคโนโลยีทั้งสัญญาณ Wi-Fi สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับรวมทั้งมีเครื่องไม้เครื่องมือโน้ตบุ๊กหรือ PC ก็จะทำให้การเรียนการสอนนั้นมีอุปสรรคหรือไม่สำเร็จผลตามสมควรได้ และ สิ่งที่ขาดไปในการเรียนการสอนนะครับหรือการศึกษาเนื้อหาผ่านช่องทาง YouTube หรือการสอนออนไลน์คือปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนและผู้สอน ซึ่งในเรื่องของปฏิสัมพันธ์นั้นก็สามารถแก้ปัญหาได้โดยการเปิดช่องทางในการสื่อสารออนไลน์อย่างเช่นในการเข้าเรียนในใช้ Google Meet นะครับหรือการใช้โปรแกรม Zoom หรืออื่นๆนะครับการติดต่อสื่อสารกันทางโทรศัพท์หรือการสอบถามผ่านช่องทางไลน์และหรือไลน์กลุ่มหรือการใช้อีเมลนะก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้ประสิทธิภาพในการเรียนการสอนออนไลน์ในช่วงวิกฤตโควิดนี้มีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้นได้ นะครับสำหรับการเรียนการสอนในห้องเรียนนะครับโดยปกตินั้นผู้สอนจะใช้การสอนโดยการฉาย PowerPoint เพื่ออธิบายเนื้อหานะครับก็ต้องจัดเตรียม PowerPoint เพื่ออธิบายข้อดีของ PowerPoint คือมันชัดเจนและมีเนื้อหาสาระที่ถูกเตรียมไว้แล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งก็คือ ต้องมีการเคลื่อนไหวที่ทำให้เกิดความเข้าใจเป็นลำดับขั้นนะครับตัวอย่างนี้ใน1สไลด์เนี่ยมีการเคลื่อนไหวอยู่ทั้งหมด50ขั้นตอนเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เกิดความเข้าใจเป็นขั้นเป็นตอนที่ดีขึ้นนะครับ การนอกจากการอัดฉาย PowerPoint แล้วนะครับก็เขียนอธิบายเพิ่มเติมโดยการเขียน Visualization นะครับเพื่ออธิบายเนื้อหาเพิ่มเติมรวมทั้งการฉายวิดีโอนะครับผ่าน สื่อนะครับให้นักศึกษาได้ชมเรื่องของการ demo การ simulation หรือเหตุการณ์ต่างๆที่มีความเกี่ยวเนื่องนะครับก็เป็น ความสะดวกและความง่ายของเทคโนโลยีในสมัยปัจจุบัน สำหรับการสอนออนไลน์นั้นนะครับในสถานการณ์โควิดก็ทำให้ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนที่มหาวิทยาลัยหรือโรงเรียนได้ความจำเป็นสำหรับการสอนออนไลน์เกิดขึ้นนะครับวิธีการที่ผู้สอนใช้ในการสอนออนไลน์คือ จะทำเนื้อหา เป็นคลิปวิดีโอและอัพ คลิปไว้ใน ช่อง YouTube นะครับแล้วก็ให้นักศึกษาศึกษาเนื้อหาในแต่ละสัปดาห์ซึ่งจะส่งลิงก์ของแต่ละบทนะครับแต่ละสัปดาห์ให้นักศึกษาผ่านช่องทางไลน์กลุ่มแล้วให้นักศึกษาศึกษาเนื้อหาผ่านช่องทาง YouTube นั้น หากมีข้อสงสัยก็สามารถไลน์มาถามหรือโทรมาสอบถามอาจารย์ผู้สอนได้ หลังนะครับก็สามารถเข้าไปดูในช่อง kittisak deeya นะครับรายวิชาหลักการวงจรดิจิตอลหรือวิชาสนามแม่เหล็กหรือวิชาการออกแบบไฟฟ้าและแต่รายวิชาที่นักศึกษาลงทะเบียนเรียนนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะส่ง ตัวแบบฝึกหัดประจำสัปดาห์ในเนื้อหานั้นๆให้นักศึกษาทางไลน์กลุ่มนะครับของรายวิชาแล้วให้นักศึกษาส่งมาทางไลน์กลุ่มเหมือนเดิม หลังจากนักศึกษาส่งมาอาจารย์ก็จะเข้าไปตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบว่านักศึกษาจากตัวแบบฝึกหัดที่ให้ทำในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละเรื่องนั้น นักศึกษาขาด หรือยังไม่เข้าใจในประเด็นไหนบ้างทำโจทย์ผิดพลาดหรือไม่เข้าใจในประเด็นใดนะครับเพื่อจัดเตรียมเนื้อหาที่จะไปอธิบายเพิ่มเติมในช่วงการสอนออนไลน์นะครับ พอถึง ในชั่วโมงนะครับ ซึ่งเป็นการสอนออนไลน์นั้นจะสอนในตารางตามตารางเรียนที่มหาวิทยาลัยประกาศนะครับ ก็ จะส่งลิงก์ ห้องเรียนของ Google Meet ให้นักศึกษาทางไลน์กลุ่ม และนักศึกษาก็จะเข้ามาทางไลน์กลุ่ม นะครับ เพื่อจะเป็นการพูดคุย ซึ่งการพูดคุยในการเรียนออนไลน์ผ่าน Google Meet นี้ จะเป็นการสรุปเนื้อหาในประเด็นที่นักศึกษายังสงสัย สรุปเนื้อหาและก็อธิบาย เพิ่มเติมนะครับ อธิบายเพิ่มเติมโดยการเขียนนะครับ เพิ่มเติมในประเด็นที่นักศึกษายังสงสัย นะครับ ก็คือจะทำการสรุปเนื้อหา และก็อธิบายประเด็นที่นักศึกษายังสงสัยเพิ่มเติมหลังจากการ ที่ได้ตรวจสอบมาจากการทำแบบฝึกหัดของนักศึกษาทั้งหมดทุกคนนะครับ นอกจากนั้นก็อาจจะเพิ่มเติมเนื้อหาที่ไม่ได้อยู่ใน PowerPoint โดยการเขียนอธิบายเพิ่มเติม นั่นคือการจัดการเรียนการสอนในการสอนออนไลน์นะครับ 4 นะครับ เยี่ยมชมช่อง YouTube kittisak deeya ซึ่งเป็นช่องที่อัปโหลดคลิปวิดีโอทั้งหมดของการเรียนการสอนที่มีทั้ง3วิชาทั้งหลักการวงจรดิจิทัล สนามแม่เหล็ก และการออกแบบระบบไฟฟ้า สำหรับ ช่อง YouTube kittisak deeya นะครับ สามารถเข้าไปดูเนื้อหาสาระได้จากเมื่อเข้าใน YouTube นะครับ ก็ไปที่ค้นหาพิมพ์คำว่า kittisak deeya กดค้นหาก็จะขึ้นช่อง kittisak deeya นะครับ เข้าไปที่ช่องนะครับ ก็จะให้รายละเอียด ปัจจุบันนะมีผู้ติดตาม 449 คนนะครับ มีทั้งวิดีโอที่มีผู้ดูมากน้อยต่างกัน และแต่เนื้อหาและมีความสำคัญยังไง ซึ่งเราสามารถดู วิดีโอแต่ละวิดีโอที่ได้อัปโหลดเข้าไปในช่อง YouTube นะครับ นี่คือวิดีโอทั้งหมด ที่อัปโหลดเข้าไปนะครับ วิดีโอเรื่องสนามไฟแม่เหล็กไฟฟ้าเรื่องตัวแนะนำมีผู้ดูไปแล้ว 2,600 คน นะครับ การคำนวณโหลด 3,600 คนนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็มีทั้งถ้าเป็นวิชาเฉพาะอย่างเช่นวิชาหลักการวงจรดิจิทัลก็จะมีผู้ดูน้อยหน่อยนะครับ เพราะเป็นกลุ่มเฉพาะ แต่ถ้าเป็นการออกแบบซึ่งเป็นเนื้อหาคนทั่วไปจะเห็นว่าข้อดีนะครับผู้คนอื่นๆนะครับ ผู้สนใจก็สามารถเข้ามาดูเนื้อหามาศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมได้ ถ้ามีการจะทำสื่อลักษณะนี้เยอะๆนะครับ คนไทยเราก็จะมีช่องทางในการเรียนรู้มากขึ้น หรือนอกจากดูที่วิดีโอแล้วก็มาดูได้ที่ playlist ซึ่งได้จัดหมวดหมู่ไว้นะครับ อันนี้เป็นวิชาสนามแม่เหล็กไฟฟ้า นะครับ playlist นี้เป็นวิชาหลักการวงจรดิจิทัล และก็ playlist นี้เป็นการออกแบบระบบไฟฟ้านะครับ ก็ไปดูว่าใน playlist นั้นมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ ใน playlist นี้ก็จะมีคลิปวิดีโอทั้งหมดของในกลุ่มนี้นะครับ เป็นบทนำเป็นเลขคณิตแบบดิจิทัล เรื่องของรหัส เรื่องของพิชิตบูลีน Karnaugh map นะครับ การออกแบบวงจร logic เชิงจัดหมู่ flip-flop วงจรด้วยข้อมูลนะครับ วงจรนับ ถ้าเราสนใจบทไหนก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ที่บทนั้นๆ ก็จะขึ้นเนื้อหาของบทนั้นๆขึ้นมานะครับ เราก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ก็จะมีทั้งภาพและเสียง แต่ตอนนี้ปิดเสียงไว้นะครับ เพื่อจะให้เกิด นะครับ ข้อดีก็คือเลื่อน ไปข้างหน้าข้างหลังได้สามารถหยิบได้ ขยายให้เต็มจอได้ นะครับ ก็จะเกิดภาพเต็มจอนั่นคือการเข้าไปดูเนื้อหาในช่อง YouTube นะครับข้อดีดูซ้ำได้นะครับ เลื่อนไปข้างหน้าหากเข้าใจแล้วก็เลื่อนไปข้างหน้าได้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือตัวอย่างของเนื้อหาสาระที่อยู่ในช่อง YouTube สำหรับ ในวิชาออกแบบระบบไฟฟ้านะครับก็จะมีเนื้อหานะครับแยกเป็นแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องไปแยกเป็นหมวดหมู่ตามลำดับขั้น ในการเรียนการสอนก็จะส่งลิงก์ของแต่ละคลิปในแต่ละบทให้นักศึกษาแล้วก็ ส่งตัวแบบฝึกหัดให้นักศึกษาทำนะครับเมื่อ เห็นแล้วก็เอามาเตรียมสำหรับการอธิบายในการเรียนการสอนผ่านออนไลน์ผ่าน Google Meet อีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นคือเนื้อหาสาระ หรือจะพิมพ์ ชื่อวิชาสนามเหล็กไฟฟ้าและตามด้วย kittisak อย่างเช่นนะครับ kittisak หลักการวงจรดิจิทัลก็ได้นะครับก็จะขึ้น playlist หลักการวงจรดิจิทัลขึ้นมานะครับ หรือจะไปที่วิชาอื่นๆก็ได้นะครับนั่นคือการเข้าไปดูเนื้อหาในช่อง kittisak deeya สำหรับความคิดเห็นจากช่อง YouTube นะครับก็มีความคิดเห็นเข้ามาเช่น นะครับที่ปรากฏในสไลด์นี้เห็นมีคนถามว่า อาจารย์สะดวกช่วยสอนไฮโวลต์ด้วยไหมนะครับก็คืออยากให้สอนวิชาอื่นแล้วก็ตอบว่าไม่ได้สอนวิชานี้แต่ว่าก็ยินดีรับไว้พิจารณานะครับถ้ามีเวลาก็จะทำให้ อันนี้ถามว่า ทำที่ชาร์จแม่เหล็กลำโพงได้ไหมครับอาจารย์อันนี้สอนเรื่องสนามแม่เหล็กไฟฟ้าอันนี้ก็ มีคนถามมาเกี่ยวกับโปรแกรมนะครับคำนวณกระแสลัดวงจรนะคือมีวิชาการออกแบบระบบไฟฟ้าเป็นต้นนะครับ